รางวัลชนะเลิศถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้แก่ โรงเรียนราชวินิตบางแก้ว จังหวัดสมุทรปราการ
อย่าทำอย่างนั้นก็เพราะว่ามันไม่ดี หยุดจะเพียงเท่านี้ แล้วจะไปจากกัน ถ้าเกิด สิ่งมหัศจรรย์มีจริงก็ขอให้เราเข้ารอบสิบวง ขอพอแล้วใจ
ปาเต็ด ยุทธนาบุญอ้อมนะครับ ก็เดินเข้ามาคุยกับผมกับแบงค์ตอนนั้นว่า เฮ้ย พี่สนใจวงเองว่ะ
ชวนพวกผมไปอยู่ในแกรมมี่เป็นศิลปินฝึกหัด
กับทางอาราติส
แล้วก็เดินอยู่ในตึกนานมาก
สี่ปีเนี่ย รุ่นพี่ผมคนหนึ่งมันมาจุดประกายผมเขามาถามผมว่าวันหนึ่งเรามีลูก และลูกมาขอตังค์เรา เราไม่มีตังค์ให้เขาไปซื้อสิ่งที่มันจำเป็น ผมคิดเลยว่าแบบ ผมรอเล่นดนตรีแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้
จนเพลงแรกเพลงกอดมันแต่งได้ออกมาเราก็รู้สึกว่าเพลงนี้แหละคือเป็นเพลงที่เป็นสัญลักษณ์ของวง
ผมก็โทรศัพท์ไปบอกพล ได้ทำแล้วเว้ยตกลงเอาไง กลับมาไหมอะไรเงี้ย เขาก็กลับมาจนอยู่ถึงทุกวันนี้ครับ
โอบกอดหัวใจ ของฉันเอาไว้นาน
จำได้ว่า week แรกหรือสอง week แรกเนี่ยก็ขึ้นอันดับสอง Fat Radio เราก็เออ เพราะว่าเพราะว่าเราอยู่แกรมมี่เนี่ยเราเราไม่คิดเลยว่า เพลงของเราเนี่ยจะไปอยู่ในฝั่งอินดี้คือ Fat Radio
โอบกอดหัวใจ ของฉันเอาไว้นานๆไม่เอ่ยถามสักคำ
เป็นอัลบั้มแรกแล้วก็ได้รางวัลซีซันอวอร์ดกับเพลง Love Scene
พอมาเห็นจะเป็นไงแม่มาเห็นจะเป็นไงอาจจะต้องหัวใจวายตกใจเพราะช็อกกระทัน
น้ำตา แล้วมองกันได้ไหม ฉันเป็นใคร เธอลืมไปแล้ว
ใส่ร้ายไปสิพวกเราเอาถึงได้ Hey one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรแค่อยากจะบอกไม่ดีจะสูงเธอเธอเข้าใจ โปรดกลับมาหาคนเดิมๆอีกครั้ง เปลี่ยนได้ไหม ขอเป็นคนที่โดนโทษทีเพียงแค่ ไม่ต้องไปสนใจ ว่าไม่กังว
ไม่ช่วยอะไร Spinning the again This spinning world again
เป็นแบบนี้แบงก์ก็จะล็อกกับพวกผมนี่แหละแต่ตอนนี้ก็คือแบงก์ก็จะไปทางแบบว่าไปทางฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี
วงนี้ไม่มีทะเลาะกันถึงทะเลาะกันพรุ่งนี้เช้าหายโกรธกัน
รับรู้ได้ถึงอากาศ รับรู้ได้ถึงอารมณ์ รับรู้ว่ารักระทมเพราะฉันรู้สึกได้ถึงสัญญา
สิบปีที่ผ่านมา
ไม่เคยคิดนะว่าแบบ Clash จะเปลี่ยนสมาชิกหรือเปล่า ผมเล่นดนตรีกับคนสี่คนนี้มีความสุข มีความสุขมาก ผมเดินมาถึงจุดนี้ได้ ก็มีเพื่อนๆสี่คนเนี่ยแหละ ที่แม่งแบบ ผลักดันเรา ผมมาเป็นโปรดิวเซอร์ได้เพราะแบงค์บอกว่า พี่ต้องคิดว่าพี่ทำได้เว้ย ผมมียักษ์ที่คอยแบบเอาน่ะไอ้ตีมึงทำให้ ผมมีแฮกที่คอยแบบ มีมุมมอง ต่างๆในการทำงาน แล้วก็จะมาบอกผม ผมมีสุ่มที่แบบ ถ้าผมมีปัญหาเครียด หาทางออกไม่เจอ หาทางออกไม่ได้ ผมก็จะปรึกษาสุ่ม
รักฉันรักเธอหมดใจ ต่อจากนี้ แม้ ฉันต้องลาไป จะรักเธอห่วงใย แบบนี้ตลอดไปถึงแม้ว่าเพลงนี้ จะเหลือเพลงสุดท้าย
นับหนึ่ง สองสามเย้